สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีเมษในเดือนมีนาคม มาดูสำหรับผู้ที่เกิดราศีเมษนะ จะเกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนจนถึง 14 พฤษภาคม แต่ถ้าคุณทราบเวลาเกิดและวางลัคน์อยู่ที่เมษอันนี้จะตรงกว่า ดวงของคุณในเดือนมีนาคม เดือนนี้ดาวอังคารดาวประจำตัวคุณยังจรอยู่ในภพกระดุมพระ จริงๆตนุกระดุมพระดีทำให้คุณชอบหาเงิน หาเงินเก่ง หาเงินคล่อง มีความคิดเป็นเงินเป็นทอง คิดแต่จะหาเงินหาทอง แล้วไปอยู่ในธาตุดินด้วยทำให้เป็นคนชอบสะสมทรัพย์สิน แต่ว่าดาวอังคารเขาเป็นดาวที่ต้องเหน็ดเหนื่อยอยู่แล้วในการหาเงินหาทอง เป็นดาวที่ต้องลงมือทำ อังคารเป็นประด้วย เพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณก็อาจจะมีความลำบาก มีความยากหน่อยกว่าจะได้เงิน ดาวประจำตัวเป็นประทำให้บางทีคุณเองอาจจะขาดความกระตือรือร้นเอาดื้อๆ คือเรียกว่าตามอารมณ์เลย อยากทำก็ทำ ไม่อยากทำก็ไม่ทำ ดาวอังคารราหู ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ธาตุลมที่ทำให้คุณมีโอกาสมีช่องทางในการหาเงินหาทอง แล้วดาวอังคารเป็นราชาโชค เพราะฉะนั้นคุณจะมีโอกาสเข้ามาง่ายๆ มีโอกาสดีในการหารายได้ เรียกว่าเป็นช่วงบุญเก่าคืนกำไรนะ แล้วดาวศุกร์ ดาวเจ้าเรือนศุกร์นะก็ไปแจ้งผลอยู่ในภพลาภะร่วมอาทิตย์ปุตตะด้วยดาวคู่นี้เป็นดาวคู่สมผล ส่งผลดีนะในเรื่องของลาภผลรายได้ดี มีโชคลาภรวมไปถึงมีโชคลาภจากการเสี่ยงด้วยนะ เพราะราหูเองเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอยู่แล้ว แล้วไปลอยอยู่ในภพการเงิน เลขที่เกี่ยวกับคู่ครองคนรักหรือว่าให้บุตรหลานบริวารหยิบให้ลองดู แล้วก็อาทิตย์ปุตตะเห็นไหมทำให้คุณมีโอกาสที่จะมีรายได้ใหม่ๆ แต่ว่าอังคารกับราหูเองก็เป็นคู่ดาวที่ทำให้คุณจะใช้เงินค่อนข้างเก่งด้วยนะ เรียกว่าใช้เงินตามอารมณ์ ราหูทำให้คุณกล้าใช้เงินมากขึ้น ราหูศุกร์อังคาร ดาวกลุ่มนี้ทำให้เมษจะเป็นคนหน้าใหญ่ใจโต เรียกว่าใช้เงินตามความพอใจของตัวเองเลย หมดไปกับเรื่องความรักบ้าง คนรักบ้าง กับเพื่อนบ้างนะ ดาวอังคารที่เป็นประในภพกระดุมพระบางทีคุณก็หมดเงินไปกับคนอื่น อาจจะไม่ได้ใช้เงินกับตัวเองมากสักเท่าไหร่ด้วยซ้ำนะ มีญาติพี่น้องมารบกวนในเรื่องการเงินการทอง ในเรื่องของการเงินเนี่ยศุกร์กับราหูยังสลับเรือนเกษตรกันอยู่แล้วอังคารเป็นราชาโชค เพราะฉะนั้นเรื่องการเงินเรื่องลาภผลรายได้ยังดี ยังมีเข้ามาได้ไม่ขาด อังคารอีกเรือนหนึ่งเป็นเจ้าเรือนมรณะแล้วมีเกตไปลอยอยู่นะ ได้เงินพิเศษได้เงินจากทางไกลจากต่างประเทศได้มรดก แต่มรณะเองก็หมายถึงค่าใช้จ่ายได้ด้วย เพราะฉะนั้นแม้ว่าคุณจะมีรายได้เข้ามามาก แต่ว่าช่วงนี้เมษจะมือเติบนะ ใช้เงินไม่คิดเลย ถ้าคุณไม่บริหารการเงินให้ดี ยังใช้เงินตามใจคุณอยู่มีโอกาสที่คุณจะติดขัดต้องในเรื่องของการเงินการทองได้เหมือนกันนะ ในเรื่องการงาน ดาวเสาร์เจ้าเรือนการงานยังจรเป็นเกษตรร่วมพฤหัสเจ้าเรือนสุภะ2 ปีครึ่งอย่างที่บอกไปคุณมีโอกาสดีที่จะประสบความสำเร็จมีความมั่นคงลงตัวในเรื่องของการงานแล้วเสาร์เป็นเกษตรในราศีธาตุดินแม่ธาตุแข็งแรงแน่นปึกและแน่นอนมาก เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกนะเสาร์เขาเป็นดาวช้าแต่ชัวร์ช้าแต่มั่นคงแล้วก็ต้องแลกมากับการที่คุณต้องทำงานหนักเหนื่อยอาจจะมีปัญหาเข้ามาหาคุณเป็นระยะระยะที่ทำให้คุณหนักใจเหนื่อยใจเรียกว่าท้อกันเลยทีเดียวอาจจะต้องถูกกดดันจากเจ้านายหรือถูกเพื่อนร่วมงานกลั่นแกล้งเอาเปรียบเรื่องพวกนี้คุณต้องเจอถ้าเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนการงาน คุณอาจจะต้องมีการปรับปรุงการทำงานของคุณมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานนะเจออะไรหนักๆเพราะเสาร์เองก็ตีโกนกับอังคารด้วยนะอาจจะต้องเจออะไรที่มันต้องปะทะปะทะกันหน่อยแต่มันจะทำให้คุณเก่งและแกร่งขึ้นถ้าคุณอดทนและผ่านมันไปได้มันจะส่งผลดีกับคุณในระยะยาว พุธอีกเรือนหนึ่งเป็นเจ้าเรือนอริเพราะฉะนั้นสิ่งที่เมษต้องระวังก็คือเรื่องคำพูด กับผู้ใหญ่กับเพื่อนร่วมงานมันอาจจะทำให้มีเรื่องเข้าใจผิดกันได้ง่ายนะการถูกผู้ใหญ่หลอกใช้ พุธอีกอย่างหนึ่งก็หมายถึงในเรื่องของเอกสารสัญญาคุณอาจจะมีความยุ่งยากในเรื่องของเอกสารสัญญานะเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการงานจะผิดพลาดเสียหายหรือว่าหาไม่เจอนะทำให้คุณยุ่งยาก ในเรื่องของความรักดาวศุกร์ดาวตัวแทนของความรักอยู่แล้วนะแล้วศุกร์ก็ยังเป็นเจ้าเรือนปัตตนิของชาวเมษด้วยตอนนี้ไปจรอยู่ในภพสหัชชะแล้วราหูไปแจ้งผลอยู่ในกระดุมพระ ก็แปลว่า ช่วงเนี้ยเมษต้องบอกว่าเนื้อหอมมีเสน่ห์มีคนเข้ามามากหน้าหลายตานะมีโอกาสที่คุณจะมีโชคลาภจากเพศตรงข้ามร่วมอาทิตย์เจ้าเรือนปุตตายไหมมีโอกาสได้พบรักและเป็นรักที่ค่อนข้างสดชื่นสมหวังได้ของขวัญได้ของฝาก หรือถ้าคุณไม่ได้มีเรื่องเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกับเรื่องของความรักนะคุณก็จะประสบความสำเร็จได้ผลประโยชน์จากเพื่อน ส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ก็เป็นไปด้วยดีสดชื่นรื่นรมมีโอกาสที่จะมีบุตรมีเจ้าตัวน้อยๆมาเป็นโซ่ทองคล้องใจแต่ว่าอย่างที่บอกนะดาวอังคารดาวราหูและดาวศุกร์ยังไงก็ต้องระวังในเรื่องของ การหึงหวงกันเอาไว้ด้วย วันที่9มีนา ดาวพุธดาวเจ้าเรือนสหัชชะและเจ้าเรือนอริจรเข้าภพลาภะเรือนราหูคู่ศัตรูนะมีดาว3ดวงอยู่ในภพลาภะแล้วดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์3ดวงนี้จริงๆเป็นดาวที่ค่อนข้างดีส่งผลดีกับชาวเมษ พุธในภพลาภะก็คุณ คือเมษเนี่ยพูดให้ดีนะพูดแล้วได้เงินได้ลาภผลนะดาวพุธดาวศุกร์ดาวอาทิตย์กลุ่มเนี่ยเป็นดาวที่ค่อนข้างส่งผลดีกับชาวเมษคุณจะมีการเดินทางติดต่อเจรจาในเรื่องของการงานนะการเจรจาคุณจะต่อรองได้แหลมคมส่งผลดีประสบความสำเร็จในด้านต่างๆแต่คุณต้องระวังนิดนึงพระพุธอีกเรือนหนึ่งคุณไปเจริญอริด้วยแล้วพุธมาอยู่ในราศีธาตุลมบางทีการพูดคำพูดของคุณมันอาจจะไม่มีน้ำหนักเพราะฉะนั้นให้คุณพูดอะไรที่มันเป็นเรื่องจริงเป็นความจริงนะแล้วดาวธาตุน้ำมาอยู่ในดาวในเรือนราศีธาตุลมมันทำให้บางทีมันจะมีเรื่องที่วุ่นวายหรือเรื่องต่างๆมันจะไม่ง่ายนักมันต้องมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาหาคุณเป็นธรรมดาแต่คุณก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้ด้วย เรียกว่าความฉลาดส่วนตัวความสามารถของคุณเลย ในวันที่ 14 มีนาคมดาวอาทิตย์เจ้าเรือนปุตตะจรเข้าภพวินาศนะปุตตะวินาศถ้าปุตตะหมายถึงความรักนี่ก็ต้องบอกว่ามีอาการแอบรักแอบชอบกันเกิดขึ้นพฤหัสเจ้าเรือนไปแจ้งผลอยู่ในภพการงาน พฤหัสอีกเรือนหนึ่งเป็นเจ้าเรือนสุภะด้วยเพราะฉะนั้น คุณจะได้ผู้ใหญ่สนับสนุนผู้ใหญ่ให้โอกาสนะมีโอกาสที่คุณจะได้จับงานใหญ่งานที่มีสเกลใหญ่ขึ้นพบความสำเร็จในเรื่องการงานมีความมั่นคง แต่ว่าอาจจะต้องระวังผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนิดนึงบางทีอาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชายได้ ถ้าปุตตะแปลว่าบุตรหลานบริวารก็มีโอกาสที่เขาจะจากไกลแต่ว่าไปอาจจะไปทำงานต่อไปศึกษาต่อไปเพื่ออนาคตของพวกเขานะ วันที่ 17 มีนา เกจรเข้าภพปัตตนิเล็งทั้งลัคน์และเล็งทั้งมฤตยูตอนนี้ช่วงนี้คุณอาจจะต้องระวังความคิดของตัวเองหน่อยคุณจะคิดมากคิดเยอะวิตกกังวลเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นนะแต่ว่าจะเด็ดขาดในการตัดสินใจ แม้ว่าบางครั้งอาจจะดูการตัดสินใจของคุณอาจจะดูไร้เหตุผลไปบ้างแต่ก็ตัดสินใจได้เฉียบขาดเฉียบแหลมนะมีโอกาสที่คุณจะได้สัมผัสกับสิ่งของเก่าๆสิ่งของโบราณและถ้ามีคนเข้ามาในช่วงนี้มีแนวโน้มว่าจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาหรือเป็นคนที่เคยผิดหวังอกหักในเรื่องของความรักมาก่อน นะมีโอกาสที่คนที่เข้ามาอาจจะแบบเป็นเพศที่สามหรือว่ามีความคิดแปลกๆมีอายุที่แก่อ่อนกว่ากันหลายปี วันที่ 19 มีนาดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนกดุมภะและดาวเจ้าเรือนปัตตนิจรเข้าภพวินาศดาวเป็นอุด ถ้าศุกร์หมายศุกร์คุณเป็นเจ้าเรือนการเงินอยู่แล้วด้วยศุกร์เป็นอุดเห็นไหมมันเป็นการเงินก้อนใหญ่แล้วไปอยู่ในภพวินาศคืออาจจะได้เงินแบบที่คุณไม่คิดว่าจะได้เงินในทางลับนะมันมีพฤหัสเจ้าเรือนสุภะไปแจมอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสที่จะได้โชคลาภนะได้จับงานใหญ่ได้จับเงินก้อนใหญ่งานที่อาจจะต้องใช้ทักษะใช้ความสามารถเฉพาะทางหรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษา แล้วศุกร์เป็นเจ้าเรือนปัตตนิเพราะฉะนั้นคุณก็จะได้ คู่ครองสนับสนุนคุณหรือคู่ครองคุณอาจจะมีอิทธิพลทางความคิดกับคุณในช่วงระยะเวลานี้แต่ว่าในอีกด้านหนึ่งก็ต้องระวังในเรื่องของมือที่3เอาไว้ด้วยนะเพราะศุกร์มันเป็นตัวแทนของความรักและไปอยู่กับอาทิตย์เจ้าเรือนปุตตะการมีรักแทรกรักซ้อนอาจจะต้องระวังด้วยนะแล้วถ้ามีขึ้นมาจริงๆไม่ใช่ใครอื่นไกลคนในแวดวงที่ทำงานนั่นแหละ วันที่26มีนา ดาวพุธดาวเจ้าเรือนสหัชชะและเจ้าเรือนอริจรเข้าภพวินาศบางทีบางครั้งในเรื่องของคำพูดนะพอไปอยู่ในวินาศแล้วคุณอาจจะต้องระวังในเรื่องคำพูดเหมือนกันเพราะพุธนอกจากจะอยู่ในเรือนอริแล้วพุธคุณยังเป็นเจ้าเรือน นอกจากจะอยู่ในภพวินาศแล้วพุธคุณยังเป็นเจ้าเรือนอริด้วยนะเพราะฉะนั้นบางทีคำซุบซิบนินทาคำพูดมาพูดให้เราฟังบางทีเหมือนหวังดีแต่มันมีความ ประสงค์ร้ายแฝงอยู่เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องชั่งน้ำหนักนิดนึงในการที่จะรับฟังเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่นะหรือปัญหาบางอย่างปัญหาบางเรื่องคุณอาจจะต้องปล่อยให้มันคลี่คลายไปเองตามกาลเวลาคุณอาจจะต้องดึงตัวคุณ ออกมาจากปัญหาแล้วมองกลับไปด้วยสายตาคนนอกแล้วดูว่าถ้าคุณเป็นคนนอกปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับคุณในตอนเนี้ยคุณจะแก้ปัญหามันยังไงบางทีมันอาจจะทำให้คุณมองปัญหาได้ออกมากกว่าที่คุณจะเอาตัวคุณไปเป็นจุดศูนย์กลางของปัญหา วันที่29มีนา ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนวินาศและเจ้าเรือนสุภะจรเข้าภพลาภะเห็นไหมดาวแห่งความหวังมาแล้วพฤหัสเป็นดาวที่ให้คุณกับทุกคนทุกราศีแล้วตอนนี้พฤหัสพ้นสภาพจากความเป็นนิจแล้ว เมษคุณต้องใช้ความรู้ความสามารถของคุณให้เกิดประโยชน์สูงสุดในช่วงนี้นะแม้ว่าพฤหัสจะอยู่ในเรือนราหูทำให้เวลาที่มันจะมีจะได้อะไรขึ้นมามันอาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าที่ควรแต่อย่างไรก็แล้วแต่ยังส่งผลดีต่อชาวเมษมากๆราหูเองก็ไปจรแจ้งผลอยู่ในภพกระดุมพระโชคลาภการเงินการทองเห็นไหมมันจะมีเข้ามาคุณจะได้ผู้ใหญ่สนับสนุนคุณอาจจะไม่เต็มตัวนักแต่ก็ยังกลับมาสนับสนุนโอกาสดีๆแบบนี้จะอยู่กับคุณตั้งแต่ 29 มีนาจนถึงกันยายนในช่วงแรกนะหลังจากนั้นดาวพฤหัสจะจรกลับไปที่ภพกัมมะเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นในช่วงนี้คุณใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดใช้เวลาให้เต็มที่เพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณมุ่งหวังในสิ่งที่คุณปรารถนาอยู่ที่ตัวคุณแล้วว่าคุณจะคว้าโอกาสนี้ไว้หรือคุณจะปล่อยให้มันผ่านไปอีกครั้งหนึ่งขึ้นอยู่กับคุณคนเดียวเท่านั้นนี่คือภาพรวมของชาวเมษในเดือนมีนาคม ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการแชร์ขอบคุณด้วยหัวใจแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า